สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดูภาพหายากจากฟิล์ม สิบหก มม ที่เพิ่งรับมาจากคุณหนุ่มสยามจังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นภาพจากฟิล์มหนัง สิบหก มม ไม่มีเสียงนะครับ ถ่ายบันทึก เหตุการณ์สำคัญนะครับ เมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระราชินี เสด็จทอดพระเนตรภาพยนตร์ รอบการกุศลที่โรงหนังคิง ย่านวังบูรพากรุงเทพนะครับ นี่ครับภาพยนตร์ที่ทอดพระเนตรก็คือเรื่อง Exodus เป็นการฉายรอบพิเศษนะครับ รอบการกุศลในคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ และแขกผู้มีเกียรตินะครับ ทั้งหลายก็เดินทางมาร่วมชมภาพยนตร์นะครับ ส่วนบริเวณห้องโถงโรงภาพยนตร์นั้นก็ แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงภาพยนตร์ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับ หนังนะครับ ก็มายืนรอเพื่อที่จะรอรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ เท่าที่ดูภาพจากฟิล์มที่ถ่ายทำแล้ว คิดว่าน่าจะถ่ายทำ ด้วยกล้องน่าจะสามกล้องนะครับ แต่ว่าน่าจะแบ่งเหตุการณ์หรือว่าแบ่งการถ่ายทำนะครับ เพราะว่า กล้องถ่ายหนัง สิบหก มม ในสมัยก่อนนั้น ใส่ฟิล์มม้วนหนึ่งจะยาวประมาณ สาม นาทีเศษๆนะครับ เป็นการถ่ายภาพของน่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงภาพยนตร์นั่นแหละครับ ถึงจะถ่ายได้นะครับ ก็ถ่ายบันทึกเหตุการณ์สำคัญของโรงภาพยนตร์คิงในอดีตนะครับ เมื่อครั้งที่ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จทอดพระเนตรภาพยนตร์นะครับ ฟิล์มที่พวกเราเพิ่งไปยืมมาจากคุณหนุ่มสยามจังหวัดอ่างทองนั้น ถ้านับอายุมาจนถึงวันนี้ก็ม้วนนี้ก็จะครบ หกสิบ ปีแล้วนะครับ จริงๆสีสันยังสดใสนะครับ เพราะว่าเป็นฟิล์มคุณภาพดี แต่ว่าที่ท่านเห็นสั่นๆนี่ก็คือว่าฟิล์มเก็บอยู่ในเรียกว่าอะไรกล่องนะครับ ก็ เกิดความอับชื้น เกิดความเริ่มจะเสียนะครับ นี่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จมาถึงหน้าโรงหนังคิงแล้วนะครับ คอยสังเกตดูนะครับว่าจะมีการ ตัดต่อคือพอถ่ายทำแล้วก็ เรียกว่าตัดต่อไม่ไม่ผสมกันนะครับ ก็เลยดูเหมือนกับว่ามีการย้อนไปย้อนมานะครับ นี่ท่านเสด็จขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะย้อนกลับมานะครับ ที่ภาพสั่นๆนั่นก็คือว่าฟิล์มเริ่มมีอาการหดตัวนะครับ สาเหตุก็เนื่องจากเก็บอยู่ในกล่องเหล็กนะครับ แล้วก็คืออยู่ในรีนเหล็กนั่นแหละครับ แล้วก็อยู่นานเกินไปนะครับ อากาศอับชื้นหรือว่าอากาศร้อนนะครับ ก็ทำให้ฟิล์มหดตัวนะครับ เวลาเรานำมาฉายในเครื่องฉายปกติ ภาพก็จะสั่นๆนะครับ ถ้าหดตัวมากกว่านี้ก็จะไหลพรืดนะครับ ฉายไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามีกล้องอยู่ จะเหมือนสองหรือสามกล้องนะครับ แบ่งกันถ่าย ว่า จะถ่ายส่วนไหนนะครับ กล้องนี้ก็ถ่ายทำบรรดาแขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่มายืนรอรับเสด็จนะครับ เห็นไหมครับก็เหตุการณ์ก็จะย้อนกลับมาอีกนะครับเนื่องจากว่าพอถ่ายทำแล้วเวลานำไปตัดต่อมันตัดต่อไม่ได้นะครับก็จะต้องนำฟิล์มทั้งหมดนั้นมาต่อรวมกันแล้วก็ดูก็เหมือนกับดูแล้วย้อนไปย้อนมานะครับ ภาษาหนังเขาเรียกว่าเป็นหนังบ้านนะครับก็คือหนังที่ถ่ายทำกันเองนะครับไม่ได้ถ่ายทำไว้ไปฉายในโรงภาพยนตร์เพื่อการค้านะครับ การฉายภาพยนตร์ในรอบพิเศษลักษณะนี้นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงภาพยนตร์นะครับในยุคปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับโรงภาพยนตร์คิงนั้นผู้สร้างก็คือนายบรรทูลองค์วิสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีคุณสงวนมัทวพันธ์ด้วยนะครับเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงภาพยนตร์ ซึ่งทั้งสองท่านอาจจะอยู่ในฟิล์มนี้แหละครับเพียงแต่ว่า ย้อนกลับไปหกสิบปีแล้ว นึกหน้าท่านไม่ออกนะครับนี่เป็นอีกกล้องหนึ่งนะครับที่ ถ่ายภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าสมเด็จพระราชินีนะครับเสด็จถึงโรงภาพยนตร์แล้วก็ มีพระราชปฏิสันถานกับ แขกผู้มีเกียรตินะครับที่คอยต้อนรับนะครับ ก่อนที่จะขึ้น ไปชมภาพยนตร์นะครับ นี่เป็นอีกกล้องหนึ่งนะครับ ก็จะแตกต่างกับกล้องเมื่อสักครู่นะครับที่ถ่ายตอน ขึ้นเสด็จขึ้นบันไดไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วอีกชุดนี้ก็จะถ่ายมาที่ด้านล่างนะครับ โรงหนังคิงนั้นส่วนใหญ่จะฉายเป็นหนังต่างประเทศนะครับอยู่ย่านวังบูรพา ปัจจุบันที่ตั้งของโรงหนังคิงในอดีตนั้นปัจจุบันก็เคยเป็น แต่ก่อนเคยเป็นห้างเมอรี่คิงนะครับ นี่หนังจบแล้วนะครับเสด็จพระราชดำเนินลงจากโรงหนังนะครับ ปัจจุบันเป็นห้างอีกห้างหนึ่งไปแล้วนะครับ สมเด็จพระราชินี นะครับก็ก่อนจะเสด็จกลับก็มีพระราชปฏิสันถานกับ บรรดาแขกผู้มีเกียรติหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงหนังนะครับ ฟิล์มบนนี้จะยาวประมาณ ต้องประมาณเกือบสิบห้านาทีนะครับแต่ว่าฟิล์มเสียหายเยอะนะครับนี่พยายามฉายเอาภาพออกมานะครับ บางส่วนนั้นฉายไม่ได้เลยนะครับภาพหมดตัวไหลพรืดเลยนะครับนี่กล้องหนึ่งนะครับเห็นไหมครับก็ถ่ายตอน เสด็จลงจากโรงภาพยนตร์นะครับ ในสมัยที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์อยู่นั้นนะครับก็ เสด็จทอดพระเนตรภาพยนตร์รอบพิเศษหรือว่ารอบการกุศลอยู่หลายครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็เสด็จมาที่โรงหนังคิงนะครับเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ เสด็จทอดพระเนตรรอบการกุศลหนังฝรั่งเรื่อง Exodus นะครับซึ่งเป็นหนังที่โด่งดังในเมืองไทยนะครับและโดยเฉพาะเพลงบรรเลง Exodus นะครับก็เป็นเพลงบรรเลงที่ หนังกลางแปลง สิบหก มม นะครับนำไปใช้เป็นเพลงที่วาง background กันเรียกว่า ฟังกันจนติดหูนะครับผมนี่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆนะครับสงสัยนะครับว่าเป็นเพลงอะไรนะครับภายหลังก็มาทราบว่า อ๋อหนังกลางแปลง สิบหก มม.ในสมัยก่อนนั้น ใช้เพลง Exodus นะครับเป็นเพลงเอกในการวาง background หนังนะครับ นี่พระองค์เสด็จกลับแล้วนะครับก็ บรรดาแขกก็ปลดปล่อยอิริยาบถนะครับ ถ้าท่านใดจำได้นะครับบุคคลสำคัญในภาพนี้ที่ ควรจะมีนะครับก็คือ คุณบรรทูลองค์วิสิทธิ์นะครับที่เป็นผู้สร้างโรงหนังนะครับแล้วก็ คุณสงวนวัฒนพันธ์นะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือประธานโรงหนังก็คือ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์นะครับซึ่งน่าจะอยู่ในฟิล์มภาพยนตร์นี้นะครับเพียงแต่ว่า คนรุ่นหลังอย่างเรานั้น เวลาดูท่านสมัยหนุ่มๆแล้ว <laughs> จำไม่ได้นะครับ คุณบรรทูลองค์วิสิทธิ์นั้น ถ้าอยู่ในภาพหรือในฟิล์มชุดนี้ท่านจะอายุประมาณ สี่สิบสี่ ปีนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับที่ผมฉายไปก่อนหน้านี้ก็คือเปิดโรงหนังคิงนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สองของโรงหนังคิงนะครับก็คือ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จทอดพระเนตรภาพยนตร์นะครับ ฟิล์มภาพยนตร์ สิบหก มม.ที่เรายืมมาจากคุณหนุ่มสยามจังหวัดอ่างทองนั้น ก็ฉายภาพออกมาได้ประมาณแค่นี้แหละครับจากม้วนซึ่ง มีความยาวน่าจะประมาณ สิบห้า นาทีนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ สัก เจ็ด นาทีนี่แหละครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปขอบคุณครับ